น้ำตกห้วยเลาแก่งโพ แหล่งวัฒนธรรมไทโส้ คชสารไม้โบราณ พระอวตารประทับบาท งามพิลาสอ่างชะโนด โขดหินภูเขาไฟ ทรามวัยนอนสำราญ สำนักงานเกษตรอำเภอดงหลวง มุ่งมั่นพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม ส่งเสริมและพัฒนาครัวเรือนเกษตรกรให้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน อำเภอดงหลวงมีพื้นที่ทั้งหมด 595,385 ไร่ แบ่งออกเป็น 6 ตำบล 60 หมู่บ้าน ประชากรของอำเภอดงหลวงประกอบไปด้วย 3 ชนเผ่า ได้แก่ เผ่าไทกะโซ่ เผ่าภูไท เผ่าย้อ มีประเพณีและวัฒนธรรมที่เด่นๆ คือ พิธีไขประตูเล้า พิธีเหยา ประชากรส่วนใหญ่ของอำเภอดงหลวง ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยมีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ได้แก่ ยางพารา มีพื้นที่ 68,230 ไร่ มันสำปะหลัง 50,175 ไร่ ข้าว 46,963 ไร่ ปาล์มน้ำมัน 1,217 ไร่ ไม้ผล ได้แก่ ทุเรียน เงาะ ลำไย แก้วมังกร จำนวน 493 ไร่ ผักหวานป่า 235 ไร่ มีแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ได้แก่ อ่างเก็บน้ำห้วยชะโนด อ่างเก็บน้ำห้วยหินลับ อ่างเก็บน้ำห้วยไร่ อ่างเก็บน้ำห้วยผึ้ง อ่างเก็บน้ำห้วยขี้หมู อ่างเก็บน้ำห้วยขาหน้า อ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ อ่างเก็บน้ำห้วยกะซะ อ่างเก็บน้ำห้วยพุง อ่างเก็บน้ำห้วยด่าน อ่างเก็บน้ำห้วยผักแพว อ่างเก็บน้ำห้วยตะไผ อ่างเก็บน้ำห้วยทา อ่างเก็บน้ำห้วยพุ และอ่างเก็บน้ำห้วยคำแม่น แต่ยังไม่เพียงพอต่อการทำการเกษตร เนื่องจากเกษตรกรส่วนใหญ่ยังต้องพึ่งพาน้ำฝนจากธรรมชาติ สำนักงานเกษตรอำเภอดงหลวง มีบุคลากรทั้งสิ้น 9 คน นำโดย นางอรจิรามุ่งดี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอดงหลวง มีทีมงานด้านงานบริหาร คือ นางพรทิพย์ปัญญาวงศ์ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ดูแลรับผิดชอบงานธุรการ การเงิน บัญชี และงานพัสดุ มีผู้ช่วยงานธุรการ คือ นางสาวจิราวรรณ ศรีหาวงศ์ เจ้าพนักงานธุรการ ปฏิบัติงานบันทึกข้อมูล ช่วยงานด้านธุรการและงานเอกสารอื่นๆ ทีมนักส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอดงหลวง ได้แก่ นายมานะแป้นอ้อย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ดูแลพื้นที่ตำบลหนองแคน รับผิดชอบงานด้านอารักขาพืช งานดินปุ๋ย งานพืชไร่ พืชสวน และงานด้านเกษตรอินทรีย์ นางสาวการดาทศรักษา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบพื้นที่ตำบลกกตูม ปฏิบัติงาน กลุ่มงานยุทธศาสตร์และสารสนเทศ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน และงานช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจน นายเอกลักษณ์ศรีใจ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบพื้นที่ตำบลชะโนดน้อย ตำบลหนองบัว ปฏิบัติงานด้านส่งเสริมและพัฒนาการผลิต งานสพก โครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ และงานโครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน นางสาวปรัชนีคำมุงคุณ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลดงหลวง รับผิดชอบงานกลุ่มงานสถาบันเกษตรกร งานประกวดสถาบันเกษตรกร งานด้านทะเบียนเกษตรกร และงานช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยธรรมชาติ และนางสาวศิวพรศิริยาน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร รับผิดชอบพื้นที่ตำบลพังแดง รับผิดชอบงานวิสาหกิจชุมชน งานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ยุวเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพ และโครงการพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ภูผายน สำนักงานเกษตรอำเภอดงหลวง ได้ใช้ระบบเทรนนิ่งและเยี่ยมเยียนเกษตรกร T&V System มาเป็นระบบขับเคลื่อนการส่งเสริมการเกษตร ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนงานต่างๆ ตามนโยบายของภาครัฐ และแก้ไขปัญหาของเกษตรกรให้ประสบความสำเร็จ สำนักงานเกษตรอำเภอดงหลวง ได้มีการประชุมประจำเดือนและประจำสัปดาห์ เพื่อร่วมกันวางแผนการดำเนินงาน แก้ไขปัญหา และสรุปผลการดำเนินงาน โดยมีองค์ประกอบที่สำคัญในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรได้แก่ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก เป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดความรู้ และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้แก่เกษตรกร เผยแพร่ข้อมูลด้านวิชาการ รวมทั้งเป็นแหล่งบูรณาการการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาด้านการเกษตรในพื้นที่ ปัจจุบันมีเครือข่ายสพก 22 แห่ง กระจายทุกตำบล โดยมีการเชื่อมโยงการดำเนินงานสพก ร่วมกับระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เพื่อเชื่อมโยงและถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการผลิต สู่การปฏิบัติในแปลงอย่างเป็นรูปธรรม มีโครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ หลักสูตรการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม เกษตรกรเป้าหมายจำนวน 30 ราย ดำเนินการณแปลงใหญ่เกษตรปลอดสารอาหารปลอดภัยในเขตปฏิรูปที่ดิน โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร มีการเชื่อมโยงเครือข่ายสปก.แปลงใหญ่ระดับอำเภอ หลักสูตรอบรมเกษตรกรผู้นำ 30 ราย ดำเนินการณศูนย์เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนจุ้มเกษตรกรทายาทไทยบลูตำบลดงหลวง พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสปก.หลัก ไร่นาสวนผสมนายเสกสรรคนซื่อตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร สถาบันเกษตรกร โครงการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนากระบวนการปฏิบัติงาน การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกษตรหมู่บ้าน กม.เกษตรกรเป้าหมาย เกษตรหมู่บ้านจำนวน 10 ราย ดำเนินการณศาลาประชาคมหมู่ 8 บ้านนาหินกอง ตำบลกกตูม โครงการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนากิจการวิสาหกิจชุมชน การยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชนจากระดับปานกลางไประดับดี สมาชิกจำนวน 10 ราย ดำเนินการณวิสาหกิจชุมชนแปรรูปถนอมอาหาร และหัตถกรรมกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านแก่งนางหมู่ 13 ตำบลกกตูม กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนากิจการวิสาหกิจชุมชน การยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชน จากระดับปรับปรุงไประดับปานกลาง สมาชิก 10 ราย ดำเนินการณวิสาหกิจชุมชน ปลูกสมุนไพรบลูไฮไทโซ ตำบลดงหลวง โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง กิจกรรมพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer เกษตรกรเป้าหมายจำนวน 10 ราย ดำเนินการณศูนย์บริการวิชาการบ้านแก่งนาง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง โครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร กิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร พัฒนากลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรสู่ Smart Group เป้าหมายกลุ่มส่งเสริมอาชีพผู้ปลูกข้าวโพด ตำบลหนองแคน กิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร พัฒนาศักยภาพกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร สู่การเป็นผู้ประกอบการเกษตรเบื้องต้น เป้าหมาย กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรผู้ปลูกผักไทยบลู หมู่ 4 ตำบลดงหลวง จำนวน 10 ราย กิจกรรมการส่งเสริมความมั่นคงด้านอาหารระดับชุมชน เป้าหมายกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านแก่งนางหมู่ 7 ตำบลกกตูม จำนวน 10 ราย มีการเชื่อมโยงเครือข่ายสู่สถาบันเกษตรกร ได้แก่ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร กลุ่มยุวเกษตรกร และเกษตรกรต้นแบบได้แก่ Smart Farmer Young Smart Farmer เป็นผู้นำในการพัฒนา โดยมีเป้าหมายคือ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ ด้านการอารักขาพืช มีศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนทุกตำบล และศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เพื่อแก้ปัญหาด้านโรคและศัตรูพืช รวมทั้งการปรับปรุงบำรุงดิน ลดต้นทุน โดยส่งเสริมการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินให้แก่เกษตรกร กิจกรรมพัฒนาศักยภาพการดำเนินงาน และการให้บริการของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สจช สนับสนุนการสำรวจติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชในสจช และพื้นที่เสี่ยง กิจกรรมพัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืช เกษตรกรเป้าหมายจำนวน 15 ราย ดำเนินการณศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลหนองบัว กิจกรรมพัฒนาศูนย์เครือข่าย ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เกษตรกรเป้าหมาย 18 ราย ดำเนินการณศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลชะโนดน้อย โครงการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เกษตรกรชุมชนตำบลดงหลวงจำนวน 40 ราย สำนักงานเกษตรอำเภอดงหลวง น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการส่งเสริมการเกษตร ภายใต้โครงการส่งเสริมการดำเนินงาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้แก่ โครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงระยะที่ 3 หลักสูตรการพัฒนาศักยภาพการผลิต เกษตรกรเป้าหมายจำนวน 30 ราย ดำเนินการณศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนตำบลชะโนดน้อย โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ประกอบด้วยกิจกรรมจัดทำแปลงผลิตพืชในโรงเรียน กิจกรรมอบรมครู นักเรียน และผู้ปกครอง เกษตรกรเป้าหมาย 12 ราย ดำเนินการณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย กิจกรรมขยายผลการพัฒนาจากโรงเรียน สู่ระดับครัวเรือนของหมู่บ้านที่โรงเรียนตั้งอยู่ เกษตรกรเป้าหมายจำนวน 20 ราย ดำเนินการณบ้านศรีถาวรพนา ตำบลกกตูม โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ กิจกรรมอบรมเกษตรกร หลักสูตรการทำการเกษตรผสมผสาน และหลักสูตรระบบการให้น้ำพืช เกษตรกรเป้าหมาย หมู่ 7 หมู่ 13 บ้านแก่งนาง ตำบลกกตูม จำนวน 30 ราย กิจกรรมจัดทำแปลงเรียนรู้เกษตรกรต้นแบบ ระบบการให้น้ำพืช พื้นที่ 5 ไร่ กิจกรรมการจัดทำแปลงเกษตรผสมผสาน พื้นที่ 3 ไร่ โครงการเสริมสร้างความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ภูผายน กิจกรรมถ่ายทอดความรู้ เทคโนโลยีด้านการเกษตรที่เหมาะสมตามศักยภาพของพื้นที่ เกษตรกรเป้าหมายพื้นที่ตำบลหนองแคนจำนวน 100 ราย ดำเนินการณศาลาประชาธิปไตยหมู่ 5 ตำบลหนองแคน อำเภอดงหลวง สำนักงานเกษตรอำเภอดงหลวง มีการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี 2566 รวมทั้งสิ้น 515,758.94 สตางค์ มีร้อยละการเบิกจ่าย 100% โดยมีการใช้จ่ายงบประมาณได้แก่ งบประมาณโครงการด้านงานส่งเสริมการเกษตร 136,200 บาท งบประมาณด้านการบริหารจัดการทั่วไป 179,558.94 สตางค์ มีรายละเอียดดังนี้
เมื่อได้มาเยือนดงหลวงผูกดวงใจให้รำถึง ธรรมชาติช่างสวยตราตรึง ธรรมชาติช่างสวยตราตรึง สาวเจ้าสวยซึ้ง